คุณผู้ชมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีโลกตอนนี้ไม่ใช่แค่การพูดเล่น หรือวาทกรรมหาเสียงธรรมดาธรรมดาของโดนัลด์ทรัมป์แต่มันคือสัญญาณสะเทือนเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้หลายประเทศต้องหันขวับมามองประเทศไทยแบบตาไม่กระพริบ จุดเริ่มต้นมันมาจากคำพูดของทรัมป์ที่ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้ว่า บางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีศักยภาพทางทหารที่โลกประเมินต่ำเกินไป และหนึ่งในนั้นคือไทยครับ แม้จะไม่ได้ระบุชื่ออาวุธตรงๆ แต่คำว่าเหนือกว่านิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ มันแรงพอที่ทำให้สื่อทั่วโลกตั้งคำถามทันทีว่า ไทยมีอะไรซ่อนอยู่ อาวุธลับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นระเบิด แต่มันคืออะไรที่โลกยังไม่รู้ นักวิเคราะห์ความมั่นคงหลายสำนักมองตรงกันครับว่า อาวุธลับในบริบทนี้อาจไม่ใช่ระเบิดทำลายล้างสูง แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า strategic deterrence หรือพลังยับยั้งเชิงโครงสร้าง มันคือขีดความสามารถเชิงระบบที่ผสานทั้งการสั่งการระดับ ซี โฟร์ ไอ เอส ไอ อาร์ การเชื่อมข้อมูล บก เรือ อากาศแบบเรียลไทม์ไปจนถึงสงครามไซเบอร์ และอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้มข้น พูดง่ายๆ คือ ไทยมีระบบที่ทำให้คู่ขัดแย้งไม่กล้าเดินหมากต่อ เพราะรู้ว่าถ้าขยับจุดจบอาจจะไม่สวย ที่สำคัญ ทรัมป์ไม่ได้พูดในฐานะนักวิชาการนะครับ แต่พูดในฐานะอดีตผู้นำมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ที่เคยถือข้อมูลความมั่นคงจากทั่วโลกไว้ในมือ เมื่อคำพูดนี้พุ่งเป้ามาที่ไทย สัญญาณที่โลกอ่านออกจึงมีเรื่องเดียวครับ คือไทยไม่ใช่ผู้เล่นตัวเล็กๆ ในภูมิภาคนี้อีกต่อไป และสมดุลอำนาจในอาเซียนกำลังอาศัยจังหวะนี้ถูกประเมินใหม่ทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่าประเทศรอบข้าง โดยเฉพาะกัมพูชา ย่อมต้องจับตาดูท่าทีของไทยหลังจากนี้อย่างใกล้ชิด ชนิดที่ว่าพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับ หลายคนอาจจะติดภาพว่าอาวุธลับต้องเป็นระเบิดลูกใหญ่ หรือขีปนาวุธล้ำยุคเหมือนในภาพยนตร์ แต่ในทางยุทธศาสตร์ความมั่นคงคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งและน่ากลัวกว่านั้นมากครับ อาวุธลับที่โลกกำลังพูดถึงในบริบทของประเทศไทยตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องของอาวุธทำลายล้างสูงอย่างนิวเคลียร์ แต่มันคือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า ขีดความสามารถเชิงระบบครับ มันคือการผสานเทคโนโลยีชั้นสูง อย่างระบบ ซี โฟร์ ไอ เอส ไอ อาร์ ที่เชื่อมโยงข้อมูลการสั่งการทั้งทางบก เรือ และอากาศเข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์ผสมผสานกับความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์และไซเบอร์ ที่สามารถปิดสวิตช์การสื่อสาร หรือระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้ทันที นี่คืออาวุธที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันทรงพลังยิ่งกว่าระเบิดใด ๆ และที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่าการยับยั้งเชิงโครงสร้าง หรือ strategic deterrence ครับ คำนี้หมายถึงการที่ประเทศหนึ่งมีเขี้ยวเล็บที่ซ่อนอยู่ จนทำให้คู่ขัดแย้งไม่สามารถคำนวณความเสี่ยงได้ถูกต้อง เมื่ออีกฝ่ายไม่แน่ใจว่าเรามีอะไร หรือไม่รู้ว่าเราจะตอบโต้ได้รุนแรงแค่ไหน เขาก็จะไม่กล้าขยับหมาก หรือไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มสงครามตั้งแต่แรก สรุปสั้นๆ คือ ในโลกยุคใหม่ อาวุธที่น่าเกรงขามที่สุด อาจไม่ใช่ปืนที่ยิงแม่นที่สุด แต่มันคืออำนาจที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องลังเล เป็นอำนาจในการสยบศัตรู โดยต้องลั่นไกแม้แต่นัดเดียว หรือที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า power without firing a shot นั่นเองครับ ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมคำพูดเพียงไม่กี่คำของทรัมป์ถึงสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคได้ขนาดนี้ครับ การปรับสมดุลอำนาจในอาเซียน และผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้าน คุณผู้ชมครับ เมื่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณแบบนี้ สิ่งที่ตามมาคือแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในอาเซียนครับ จากเดิมที่โลกเคยมองว่าไทยเป็นเพียง ผู้รักษาสมดุล หรือตัวกลางทางการทูตที่เน้นความสงบนิ่ง แต่ตอนนี้มุมมองนั้นกำลังถูกโละทิ้งและเขียนใหม่ เพราะคำพูดของทรัมป์มันสะท้อนว่าไทยอาจมีไพ่ตายที่ยังไม่เคยเปิดโชว์บนโต๊ะ และเมื่อมหาอำนาจเริ่มขยับ ประเทศรอบข้างก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ย่อมต้องจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดชนิดไม่กระพริบตา เพราะในโลกความมั่นคง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อาวุธที่แรงที่สุด แต่มันคืออาวุธที่เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีอะไรอยู่ในมือต่างหากครับ สิ่งนี้ทำให้การคาดเดาท่าทีของไทยทำได้ยากขึ้น และเมื่อไทยมีทั้งจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบ บวกกับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับทั้งสหรัฐและจีน แถมกองทัพไทยยังไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยีจากแหล่งเดียว นั่นหมายความว่าไทยมีอิสระในการตัดสินใจสูงกว่าหลายประเทศในภูมิภาคเดียวกันมากครับ แล้วผลที่ตามมาคืออะไร มันคืออำนาจในการกำหนดเกมครับ จากนี้ไปใครจะกดดันไทย หรือใครจะขยับตัวตามแนวชายแดน ต้องคิดหนักกว่าเดิมหลายชั้น เพราะไทยไม่ได้เป็นแค่หมากบนกระดานที่ใครจะสั่งซ้ายหันขวาได้อีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญ ที่สามารถยับยั้งและควบคุมสถานการณ์ได้ โดยไม่จำเป็นต้องลั่นไกแม้แต่นัดเดียว นี่แหละครับ คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า power without firing a shot หรืออำนาจที่ทำให้ศัตรูไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มสงครามตั้งแต่แรก และนั่นคือเหตุผลที่เพื่อนบ้านต้องหันกลับมามองไทยด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษในเวลานี้ครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ถูกเผยแพร่ออกไป สิ่งที่โลกตั้งคำถามทันทีไม่ใช่แค่ว่าไทยมีอาวุธอะไร แต่มันคือการนิยามความหมายใหม่ของคำว่าอำนาจในมือไทยครับ เพราะในภาษายุทธศาสตร์คำว่าอาวุธลับไม่จำเป็นต้องหมายถึงระเบิดลูกใหญ่เสมอไป แต่มันคือ สาม องค์ประกอบสำคัญที่เปลี่ยนเกมได้ทันที หนึ่ง คือขีดความสามารถที่ฝ่ายตรงข้ามประเมินพลาด สอง คือระบบที่สอดประสานจนศัตรูแก้เกมไม่ทัน และ สาม คือศักยภาพที่ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าเริ่ม นี่คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า strategic deterrence หรือการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ครับ ทำไมโลกถึงเริ่มมองไทยเปลี่ยนไป จากเดิมที่ไทยมักถูกมองเป็นเพียงตัวกลางทางการทูตที่เน้นความสงบนิ่ง แต่คำพูดของทรัมป์สะท้อนว่าแม้แต่มหาอำนาจอย่างสหรัฐ ก็รับรู้ว่าไทยมีไพ่ตายที่ยังไม่ถูกเปิด และเมื่อคนระดับผู้นำโลกเริ่มพูดถึงไพ่ใบนั้น ประเทศรอบข้างย่อมต้องคิดใหม่ทันที เพราะในโลกความมั่นคง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ระเบิดที่ดังที่สุด แต่คืออาวุธที่อีกฝ่ายเดาใจไม่ถูกว่าคุณมีอะไรอยู่ในมือกันแน่ ทุกการขยับหลังจากนี้จึงต้องคิดหนักขึ้นและระมัดระวังขึ้นเป็นเท่าตัวครับ นี่คือเหตุผลที่คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคเปลี่ยนกระดานการเมืองโลกได้ครับ เพราะไทยไม่ได้ถูกมองเป็นแค่รัฐทางผ่านอีกต่อไป แต่กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ใครจะเข้ามากดดันต้องคำนวณซ้ำหลายชั้น นี่แหละครับ คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า power without firing a shot หรืออำนาจโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว คำพูดของทรัมป์ไม่ได้ทำให้ไทยดูน่ากลัวขึ้นในเชิงการทำลายล้าง แต่มันทำให้ไทยดูคาดเดายากขึ้น และในโลกใบนี้ ประเทศที่คาดเดายาก มักจะเป็นประเทศที่ไม่มีใครอยากทดสอบ หรือเสี่ยงเผชิญหน้าด้วยครับ แรงกดดันต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา และความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ คุณผู้ชมครับ เมื่อคำพูดจากเวทีโลกเริ่มส่งแรงสั่นสะเทือนลงมาถึงระดับภูมิภาค จุดที่เปราะบางที่สุด และต้องจับตามองเป็นพิเศษ ก็คือความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาครับ ในโลกความมั่นคงคำพูดเพียงประโยคเดียวจากผู้นำมหาอำนาจ สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของกองทัพที่เผชิญกันอยู่ได้ทันที เดิมทีความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับกัมพูชา ตั้งอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าสมดุลที่คาดเดาได้ครับ คือต่างฝ่ายต่างรู้ขีดจำกัดของกันและกัน รู้ว่าอีกฝ่ายมีเขี้ยวเล็บแค่ไหน และถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นมา เรื่องมันจะไปจบลงตรงไหน แต่คำว่าอาวุธลับที่ทรัมป์โยนลงมากลางวงนี้แหละครับ ที่เข้ามาทำลายสมดุลเดิมนี้อย่างสิ้นเชิง เพราะนาทีนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่าไทยมีไพ่ตายอะไรที่ยังไม่หงายบนโต๊ะกันแน่ สิ่งที่กัมพูชากังวลในตอนนี้อาจไม่ใช่แค่รถถังหรือเครื่องบินรบที่มองเห็นด้วยตาเปล่าครับ แต่นักวิเคราะห์ความมั่นคงมองว่ามันคือความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic uncertainty ครับ เมื่อคุณไม่รู้ว่าไทยมีระบบสั่งการที่ล้ำสมัยแค่ไหน มีขีดความสามารถทางไซเบอร์ ที่พร้อมจะ shutdown ระบบสื่อสารของคุณได้ทันทีหรือไม่ หรือมีแผนการปิดเกมที่รวดเร็วเกินกว่าจะตั้งตัวทันหรือเปล่า ทุกการขยับตัวตามแนวชายแดนหลังจากนี้ จึงกลายเป็นความเสี่ยงที่ต้องคิดหนักขึ้นเป็นเท่าตัวครับ และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดที่นักยุทธศาสตร์กลัวครับ นั่นคือ escalation by miscalculation หรือการยกระดับความขัดแย้งจากการคำนวณผิดพลาดเพียงครั้งเดียว เพราะในภาวะที่อีกฝ่ายเริ่มไม่แน่ใจในศักยภาพที่แท้จริงของเรา การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยอาจถูกตีความเกินจริง จนนำไปสู่อุบัติเหตุทางทหารที่รุนแรงกว่าที่ควรจะเป็น แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าในความตึงเครียดนี้ไทยกลับได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ โดยที่ยังไม่ต้องขยับกำลังเชิงรุกเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะหัวใจของการยับยั้งในโลกยุคใหม่ ไม่ใช่การวิ่งเข้าใส่กัน แต่คือการสร้างภาพลักษณ์ความพร้อมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดอาการลังเล จนไม่กล้าแม้แต่จะเริ่ม สุดท้ายแล้วแรงกดดันนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการรบพุ่ง แต่มันคือเรื่องของอำนาจที่มองไม่เห็น อาวุธลับของไทยอาจไม่เคยถูกนำออกมาใช้ หรืออาจจะไม่มีอยู่จริงอย่างที่ใครเข้าใจก็ได้ แต่เพียงแค่โลกเชื่อว่าเรามี และเราพร้อมจะปิดเกมได้ทุกเมื่อ นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้สมดุลชายแดนเปลี่ยนไป และให้ฝ่ายที่คิดจะลองดีต้องกลับไปคิดทบทวนใหม่ให้รอบคอบกว่าเดิมครับ แรงกดดันต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา และความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ คุณผู้ชมครับ เมื่อคำพูดจากเวทีโลกเริ่มส่งแรงสั่นสะเทือนลงมาถึงระดับภูมิภาค จุดที่เปราะบางที่สุด และต้องจับตามองเป็นพิเศษ ก็คือความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาครับ ในโลกความมั่นคงคำพูดเพียงประโยคเดียวจากผู้นำมหาอำนาจ สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของกองทัพที่เผชิญกันอยู่ได้ทันที เดิมทีความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับกัมพูชา ตั้งอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าสมดุลที่คาดเดาได้ครับ คือต่างฝ่ายต่างรู้ขีดจำกัดของกันและกัน รู้ว่าอีกฝ่ายมีเขี้ยวเล็บแค่ไหน และถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นมา เรื่องมันจะไปจบลงตรงไหน แต่คำว่าอาวุธลับที่ทรัมป์โยนลงมากลางวงนี้แหละครับ ที่เข้ามาทำลายสมดุลเดิมนี้อย่างสิ้นเชิง เพราะนาทีนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่าไทยมีไพ่ตายอะไรที่ยังไม่หงายบนโต๊ะกันแน่ สิ่งที่กัมพูชากังวลในตอนนี้อาจไม่ใช่แค่รถถังหรือเครื่องบินรบที่มองเห็นด้วยตาเปล่าครับ แต่นักวิเคราะห์ความมั่นคงมองว่ามันคือความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic uncertainty ครับ เมื่อคุณไม่รู้ว่าไทยมีระบบสั่งการที่ล้ำสมัยแค่ไหน มีขีดความสามารถทางไซเบอร์ ที่พร้อมจะ shutdown ระบบสื่อสารของคุณได้ทันทีหรือไม่ หรือมีแผนการปิดเกมที่รวดเร็วเกินกว่าจะตั้งตัวทันหรือเปล่า ทุกการขยับตัวตามแนวชายแดนหลังจากนี้ จึงกลายเป็นความเสี่ยงที่ต้องคิดหนักขึ้นเป็นเท่าตัวครับ
และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดที่นักยุทธศาสตร์กลัวครับ นั่นคือ escalation by miscalculation หรือการยกระดับความขัดแย้งจากการคำนวณผิดพลาดเพียงครั้งเดียว เพราะในภาวะที่อีกฝ่ายเริ่มไม่แน่ใจในศักยภาพที่แท้จริงของเรา การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยอาจถูกตีความเกินจริง จนนำไปสู่อุบัติเหตุทางทหารที่รุนแรงกว่าที่ควรจะเป็น แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าในความตึงเครียดนี้ไทยกลับได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ โดยที่ยังไม่ต้องขยับกำลังเชิงรุกเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะหัวใจของการยับยั้งในโลกยุคใหม่ ไม่ใช่การวิ่งเข้าใส่กัน แต่คือการสร้างภาพลักษณ์ความพร้อมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม เกิดอาการลังเล จนไม่กล้าแม้แต่จะเริ่ม สุดท้ายแล้วแรงกดดันนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการรบพุ่ง แต่มันคือเรื่องของอำนาจที่มองไม่เห็น อาวุธลับของไทยอาจไม่เคยถูกนำออกมาใช้ หรืออาจจะไม่มีอยู่จริงอย่างที่ใครเข้าใจก็ได้ แต่เพียงแค่โลกเชื่อว่าเรามี และเราพร้อมจะปิดเกมได้ทุกเมื่อ นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้สมดุลชายแดนเปลี่ยนไป และให้ฝ่ายที่คิดจะลองดี ต้องกลับไปคิดทบทวนใหม่ให้รอบคอบกว่าเดิมครับ บทบาทของมหาอำนาจเมื่อสหรัฐและจีนเริ่มขยับตัวเข้ามาถึงไทย คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่ไทยกับกัมพูชาแล้วนะครับ เพราะทันทีที่คำว่าอาวุธลับ หรือศักยภาพที่โลกประเมินต่ำเกินไป ถูกโยนลงมาในเวทีโลก สายตาของพญามังกรอย่างจีน และอินทรีเหล็กอย่างสหรัฐ ก็หันขวับมามองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทันที นี่คือเกมใหญ่ที่มหาอำนาจเริ่มขยับตัวเข้ามาถึงไทยอย่างมีนัยสำคัญครับทำไมสหรัฐถึงต้องตื่นตัว ในมุมมองของวอชิงตัน ไทยไม่ใช่แค่พันธมิตรเก่าแก่ แต่คือจุดยุทธศาสตร์ที่ค้ำยันอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ครับ เมื่อมีสัญญาณว่าไทยมีเขี้ยวเล็บที่โลกยังไม่รู้ สหรัฐจะนิ่งเฉยไม่ได้ เพราะไทยคือหมากตัวสำคัญที่เขาจะปล่อย
ความเสี่ยงของสงครามที่เกิดจากความผิดพลาดและการอ่านเกมผิด ในโลกความมั่นคงยุคใหม่ พลาดอาจไม่ใช่คนที่เริ่มก่อนครับ แต่คือคนที่อ่านเกมผิด จุดเสี่ยงที่โลกกลัวที่สุดในเวลานี้ ไม่ใช่การเปิดศึกโดยตั้งใจ แต่คือสงครามที่เริ่มจากความผิดพลาดเล็กๆ จนลุกลามเป็นวิกฤตใหญ่ เพราะในยุคที่เทคโนโลยีอาวุธก้าวไปไกล ความเร็วของมันวิ่งแซงหน้าเวลาที่มนุษย์จะใช้ไตร่ตรองไปเสมอครับ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า สงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่จำเป็นต้องมีการประกาศ แต่อาจเริ่มจากสิ่งที่เราคาดไม่ถึง เช่น การลาดตระเวนที่เข้าใกล้กันเกินไป การซ้อมรบที่อีกฝ่ายตีความผิด สัญญาณเรดาร์ที่คลาดเคลื่อน หรือข่าวกรองที่ไม่สมบูรณ์ ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดแบบนี้ การตัดสินใจเพียงไม่กี่นาที อาจนำไปสู่การตอบโต้ที่ถอยกลับไม่ได้อีกต่อไป แล้วทำไมอาวุธลับถึงเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่ตั้งใจ จริงอยู่ที่อาวุธของไทยถูกมองในเชิงการยับยั้ง แต่ในทางยุทธศาสตร์ ความลับคือความไม่แน่นอนครับ เมื่อคู่ขัดแย้งไม่รู้ขีดความสามารถที่แท้จริง ไม่รู้ว่าเราจะปิดเกมได้เร็วแค่ไหน เขาจะเริ่มคาดเดาพฤติกรรมเราได้ยากขึ้น และในโลกของความมั่นคง ความไม่แน่นอนเท่ากับความเสี่ยง ที่อาจทำให้อีกฝ่ายตัดสินใจวู่วามได้ง่ายขึ้นครับ จุดที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การเตรียมพร้อมสูง แต่คือการตอบสนองที่เร็วเกินเหตุครับ เช่น เมื่อเห็นการเคลื่อนกำลังแล้วรีบยกระดับทันที ทั้งที่ข้อมูลยังไม่ครบ แต่เพราะกลัวเสียเปรียบจึงเลือกกันไว้ก่อน นี่คือวงจรที่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ในเวลาอันสั้น ดังนั้นโจทย์ของไทยในตอนนี้คือต้องเดินเกมนิ่งแต่ไม่อ่อนครับ เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Control Deterrent หรือการยับยั้งที่คุมอุณหภูมิไม่ให้เดือดเกินไป แสดงความพร้อมแต่ไม่ย่ายุ มีศักยภาพแต่ไม่โอ้อวด เพราะหากเกิดความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ผลกระทบจะไม่ได้หยุดแค่ที่ชายแดน แต่มันจะลามไปถึงเสถียรภาพเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุนระดับภูมิภาคทันที ในวันที่ข้อมูลซับซ้อนและความไว้วางใจลดลง สงครามอาจไม่ได้เริ่มจากความตั้งใจรบ แต่เริ่มจากการเข้าใจผิดเพียงครั้งเดียว นี่คือเหตุผลที่ไทยต้องเดินเกมอย่างนิ่ง สุขุม และแม่นยำที่สุด เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดนั้นสายเกินแก้ครับ อาวุธลับกับความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์และการตอบสนองที่เร็วเกินเหตุ มาถึงจุดสำคัญที่น่ากังวลที่สุดครับ นั่นคือเรื่องของอาวุธลับกับความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกของความมั่นคง ความไม่แน่นอนเท่ากับความเสี่ยงครับ จริงอยู่ที่อาวุธลับของไทยถูกออกแบบมาเพื่อการยับยั้งหรือ deterrent เพื่อไม่ให้ใครกล้าเปิดเกมก่อน แต่ในอีกมุมหนึ่งมันกลับสร้างความระแวงให้กับคู่ขัดแย้งอย่างมหาศาล เพราะเมื่ออีกฝ่ายไม่รู้ว่าเราจะตอบโต้ได้รุนแรงแค่ไหน หรือมีไม้ตายอะไรที่ยังไม่เปิดเผย การคาดเดาพฤติกรรมของไทยจะทำได้ยากขึ้นทันที และความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละครับ ที่อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ แล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดในสมการนี้ไม่ใช่การเตรียมพร้อมที่สูงนะครับ แต่มันคือการตอบสนองที่เร็วเกินเหตุ หรือ overreaction ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในสถานการณ์ที่บรรยากาศกำลังเดือดจัด ข้อมูลข่าวสารไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วและซับซ้อน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดเห็นการเคลื่อนกำลังพลเพียงเล็กน้อย แล้วรีบยกระดับการเผชิญหน้า เพราะกลัวจะเสียเปรียบ โดยที่ข้อมูลยังไม่ครบถ้วน นี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรนรก ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจผิดเล็ก ๆ ให้กลายเป็นสงครามใหญ่ได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของไทยในตอนนี้คือการเดินเกมแบบนิ่งแต่ไม่อ่อนครับ นี่คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า Control Deterrent หรือการยับยั้งแบบคุมอุณหภูมิ คือเราต้องแสดงความพร้อมให้เขาเห็น แต่ต้องไม่เป็นการยั่วยุ ต้องโชว์ศักยภาพที่มี แต่ต้องไม่โอ้อวด และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องส่งสัญญาณให้ชัดเจน แต่ไม่กดดันจนอีกฝ่ายไม่มีทางถอย เพราะในโลกยุคใหม่ที่อาวุธเดินเร็วกว่าเวลาที่มนุษย์จะใช้ไตร่ตรอง สติและการตัดสินใจที่สุขุม จึงเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าขีปนาวุธลูกไหนๆครับ ยุทธศาสตร์ Control Deterrent การยับยั้งแบบคุมอุณหภูมิของไทย ยุทธศาสตร์ Control Deterrent หรือการยับยั้งแบบคุมอุณหภูมิ คือหัวใจสำคัญที่ไทยกำลังใช้เดินเกมในขณะนี้ครับ ในโลกความมั่นคงยุคใหม่ที่อาวุธเคลื่อนที่เร็วกว่าเวลาไตร่ตรองของมนุษย์ ความนิ่งจึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ทำไมไทยต้องเลือกเดินเกมนี้ นั่นเป็นเพราะอาวุธลับหรือขีดความสามารถที่เรามี แม้จะถูกสร้างมาเพื่อยับยั้ง แต่ในอีกมุมหนึ่งมันกลับเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับคู่ขัดแย้งครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ว่าเราตอบโต้ได้เร็วแค่ไหน หรือมีเขี้ยวเล็บอะไรที่ยังไม่เปิดเผย การคาดเดาพฤติกรรมของไทยจะทำได้ยากขึ้นทันที และในทางยุทธศาสตร์ ความไม่แน่นอนก็คือความเสี่ยงที่ไม่มีใครอยากแลก
จุดที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การเตรียมพร้อมต่ำครับ แต่คือการตอบสนองเร็วเกินเหตุ หรือ overreaction เช่น การรีบยกระดับกำลังเพียงเพราะเห็นความเคลื่อนไหวเล็กน้อย หรือตัดสินใจบนข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วนเพราะกลัวเสียเปรียบ นี่คือวงจรที่เปลี่ยนเรื่องเล็กให้กลายเป็นวิกฤตใหญ่ในพริบตา ดังนั้นไทยจึงต้องใช้กลยุทธ์นิ่งแต่ไม่อ่อนครับ นี่คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า Control Deterrent หรือการยับยั้งแบบคุมอุณหภูมิไม่ให้เดือดจนเกินไป หลักการคือ แสดงความพร้อมแต่ต้องไม่ยั่วยุ โชว์ศักยภาพแต่ต้องไม่โอ้อวด ส่งสัญญาณให้ชัดเจนแต่ไม่กดดันจนอีกฝ่ายไม่มีทางถอย ในเกมนี้ไทยไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องรีบพิสูจน์พลัง แต่เราอยู่ในฐานะผู้คุมจังหวะครับ เราต้องใช้พลังของการต่อรองให้มากกว่าพลังของการปะทะ เพราะประเทศที่ยับยั้งได้จริง ไม่จำเป็นต้องตะโกนบอกใครตลอดเวลา แต่คือการทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากเสี่ยงที่จะทดสอบ เพราะในวันที่อาวุธเร็วขึ้นและข้อมูลซับซ้อนขึ้น การตัดสินใจที่สุขุมและแม่นยำคือสิ่งเดียวที่จะหยุดยั้งไม่ให้ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้อีกต่อไปครับ ความสำคัญของการสื่อสารและบทบาทของอาเซียนในการลดความตึงเครียด ในวินาทีที่ความตึงเครียดพุ่งทะลุประหลอดแบบนี้ เชื่อไหมครับว่าอาวุธที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ขีปนาวุธรุ่นท็อปหรือปืนใหญ่ที่ทรงพลัง แต่มันคือช่องทางการสื่อสารที่ยังต้องทำงานได้จริงครับ เพราะในทางยุทธศาสตร์ เมื่อการสื่อสารชัดเจน ความระแวงจะลดลง และโอกาสที่เรื่องเล็กจะบานปลายกลายเป็นสงครามจากความเข้าใจผิดจะลดลงตามไปด้วย และบทบาทของไทยอยู่ตรงไหนในเกมนี้ เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องออกไปพิสูจน์พลังให้ใครเห็นครับ แต่ไทยต้องเป็นผู้คุมอุณหภูมิ คือการคุมจังหวะ คุมภาพรวม และแสดงความพร้อมเพื่อยับยั้งแต่ต้องไม่ใช่การยั่วยุ เราต้องใช้พลังต่อรองให้มากกว่าพลังปะทะ เพราะประเทศที่น่าเกรงขามจริงๆ ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดังตลอดเวลาครับ ส่วนเวทีอาเซียน แม้หลายคนจะมองว่าไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ในสถานการณ์ที่เปราะบางแบบนี้ ความชอบธรรมของอาเซียนคือกุญแจสำคัญครับ มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกฝ่ายยอมรับ และเป็นเวทีเจรจาที่ช่วยลดแรงกดดันทางการเมืองแบบไม่เผชิญหน้า การดึงสถานการณ์กลับเข้าสู่กรอบของอาเซียน จึงเป็นทางออกที่ปลอดภัยที่สุดในเวลานี้ ขณะเดียวกัน มหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีนเองก็ต้องช่วยดึงเบรก ไม่ใช่เติมคันเร่ง สิ่งที่โลกคาดหวังไม่ใช่การเลือกข้าง แต่คือการกดดันให้ทุกฝ่ายลดความเสี่ยง ลดวาทกรรมที่รุนแรง และเปิดพื้นที่ให้การเจรจาได้เดินหน้า เพราะถ้ามหาอำนาจมัวแต่เติมเชื้อไฟ ประเทศเล็กๆ จะไม่มีที่ว่างให้ถอยเลย สุดท้ายแล้ว ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไวไปหมด ความนิ่งสำคัญกว่าความเร็ว การตัดสินใจเร็วไม่ได้แปลว่าตัดสินใจถูกเสมอไป การชะลอฝีเท้าลงสักก้าวเพื่อมองภาพรวม อาจช่วยหลีกเลี่ยงความเสียหายมหาศาลได้ นี่คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า strategic patience หรือความอดทนเชิงยุทธศาสตร์ เพราะในสมรภูมิแห่งความมั่นคง สงครามไม่ใช่ที่สำหรับหาผู้ชนะ แต่มันคือสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายมีแต่จะแพ้ร่วมกันครับ ความอดทนเชิงยุทธศาสตร์และบทบาทของมหาอำนาจในการดึงเบรก ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไวแบบวินาทีต่อวินาที ความเร็วอาจไม่ใช่คำตอบเสมอไปครับ แต่นี่คือเวลาของ strategic patience หรือความอดทนเชิงยุทธศาสตร์ เพราะการตัดสินใจที่เร็วเกินเหตุ ในขณะที่ข้อมูลยังไม่ครบ หรือการรีบตอบโต้เพื่อชิงความได้เปรียบ อาจนำไปสู่หายนะที่ไม่มีใครรับผิดชอบไหว บางครั้งการชะลอฝีเท้าลงเพียงก้าวเดียว อาจช่วยหลีกเลี่ยงความเสียหายมหาศาลได้กว่าการเดินหน้าเต็มกำลัง ทางออกเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้ ไม่ใช่การโชว์เขี้ยวเล็บ แต่คือการใช้การสื่อสารเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดครับ นักยุทธศาสตร์ทั่วโลกมองตรงกันว่า ในสภาวะที่ตึงเครียดถึงขีดสุด ช่องทางพูดคุยที่ยังทำงานได้จริง คือสิ่งที่จะช่วยลดอุณหภูมิของความเข้าใจผิด ไม่ให้เรื่องเล็กน้อยตามแนวชายแดนบานปลายเป็นวิกฤตภูมิภาคที่ถอยหลังกลับไม่ได้ ขณะเดียวกัน บทบาทของมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน คือตัวแปรสำคัญที่โลกกำลังจับตาครับ สิ่งที่สังคมโลกคาดหวังไม่ใช่ให้พวกเขาเลือกข้าง หรือส่งสัญญาณทางการทหารที่กดดันกันไปมา แต่คือการเข้ามาช่วยดึงเบรก และเปิดพื้นที่ให้การเจรจาเดินหน้าต่อได้ เพราะถ้ามหาอำนาจเลือกที่จะเติมคันเร่ง หรือโหมวาทกรรมที่รุนแรงเสียเอง ประเทศเล็กๆ จะไม่มีที่ว่างให้ถอย และนั่นคือจุดที่อันตรายที่สุด รวมถึงเวทีอาเซียนที่จะกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งครับ แม้หลายคนจะมองว่าเป็นเพียงซอฟต์พาวเวอร์แต่ในยามหน้าสิ่วหน้าผานอาเซียนคือความชอบธรรมที่ทุกฝ่ายยอมรับ เป็นเวทีกลางที่ช่วยลดแรงปะทะ และดึงสถานการณ์กลับเข้าสู่กรอบที่คุมได้ สุดท้ายแล้ว ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไวไปหมด ความนิ่งสำคัญกว่าความเร็ว การตัดสินใจเร็วไม่ได้แปลว่าตัดสินใจถูกเสมอไป การชะลอฝีเท้าลงสักก้าวเพื่อมองภาพรวม อาจช่วยหลีกเลี่ยงความเสียหายมหาศาลได้ นี่คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า strategic patience หรือความอดทนเชิงยุทธศาสตร์ เพราะในสมรภูมิแห่งความมั่นคง สงครามไม่ใช่ที่สำหรับหาผู้ชนะ แต่มันคือสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายมีแต่จะแพ้ร่วมกันครับ มาถึงจุดสำคัญที่น่ากังวลที่สุดครับ นั่นคือเรื่องของอาวุธลับกับความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกของความมั่นคง ความไม่แน่นอนเท่ากับความเสี่ยงครับ จริงอยู่ที่อาวุธลับของไทยถูกออกแบบมาเพื่อการยับยั้งหรือ deterrent เพื่อไม่ให้ใครกล้าเปิดเกมก่อน แต่ในอีกมุมหนึ่งมันกลับสร้างความระแวงให้กับคู่ขัดแย้งอย่างมหาศาล เพราะเมื่ออีกฝ่ายไม่รู้ว่าเราจะตอบโต้ได้รุนแรงแค่ไหน หรือมีไม้ตายอะไรที่ยังไม่เปิดเผย การคาดเดาพฤติกรรมของไทยจะทำได้ยากขึ้นทันที และความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละครับ ที่อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ แล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดในสมการนี้ไม่ใช่การเตรียมพร้อมที่สูงนะครับ แต่มันคือการตอบสนองที่เร็วเกินเหตุ หรือ overreaction ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในสถานการณ์ที่บรรยากาศกำลังเดือดจัด ข้อมูลข่าวสารไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วและซับซ้อน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดเห็นการเคลื่อนกำลังพลเพียงเล็กน้อย แล้วรีบยกระดับการเผชิญหน้า เพราะกลัวจะเสียเปรียบ โดยที่ข้อมูลยังไม่ครบถ้วน นี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรนรก ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจผิดเล็ก ๆ ให้กลายเป็นสงครามใหญ่ได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของไทยในตอนนี้คือการเดินเกมแบบนิ่งแต่ไม่อ่อนครับ นี่คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า Control Deterrent หรือการยับยั้งแบบคุมอุณหภูมิ คือเราต้องแสดงความพร้อมให้เขาเห็น แต่ต้องไม่เป็นการยั่วยุ ต้องโชว์ศักยภาพที่มี แต่ต้องไม่โอ้อวด และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องส่งสัญญาณให้ชัดเจน แต่ไม่กดดันจนอีกฝ่ายไม่มีทางถอย เพราะในโลกยุคใหม่ที่อาวุธเดินเร็วกว่าเวลาที่มนุษย์จะใช้ไตร่ตรอง สติและการตัดสินใจที่สุขุม จึงเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าขีปนาวุธโลกไหนๆครับ ยุทธศาสตร์ Control Deterrent การยับยั้งแบบคุมอุณหภูมิของไทย ยุทธศาสตร์ Control Deterrent หรือการยับยั้งแบบคุมอุณหภูมิ คือหัวใจสำคัญ